ในดินแดนรกร้าง ช่างเหมาะแก่การล่าหักโหม แต่อย่าได้เผลอลดการ์ดลง อย่าได้โลดโผน ความลับซ่อนอยู่ใต้โคลน ไม่มีเรื่องดีอยู่ ครั้งหนึ่งเคยเป็นทรายและน้ำ แต่กลับกลายเป็นอสูร